ดีนะ
สวัสดีครับเอกกี้ซียูนะครับ
คุณแม่นะ เอฟ ซี
คุณแม่ชูศรี
ฮะชูสี
มีอะไร
อ่า ให้ผมเนี่ยเป็นสะพานบุญให้
เป็นสะพานบุญด้วยการ
อ่าให้ผมเนี่ยไหว้วานให้ผมเนี่ยไปซื้อถังน้ำ
โอ
แล้วก็ไปซื้อขัน
้
นะครับแล้วก็ซื้อซื้อเอาโอ้ซื้อ
ชื่อชื่อโน่นใช่ไหมนี่นะฮะ
ซื้อ ซื้อของใช้ที่จำเป็น
ในบ้าน
เราจะไปเลือกซื้อนะเอฟ
สวัสดีครับนะ เอฟ ซีนะตอนนี้เรามาดูกันนะว่าจะเอาอะไรนะฮะ
ซี ก็เป็นข่าวดีเนาะ
ครับ
ล่าสุดก็ได้ยินเรื่องข่าวจากช่องแบ็คช่องแก๊ง เอฟ ซี นะเดี๋ยวข้อ
โอ้กระทงกระถางกระมังเพียบเลยพี่น้องนะฮะนี่นะฮะแม่นครับผมเนี่ยเรามาเลือกดูตะกงตะกร้านะครับใส่เสื้อพงเสื้อผ้าใส่สบู่ใส่แชมพูยาสีฟันฮะ
เองเนาะ ครับโอ้ใหญ่โพดเลย เอาเอา เอาเอาเอาพอดีมันมันใหญ่โพด
ผู้ใหญ่พูดบอกเสื้อผ้าเพราะอะไรเนาะ
มันใหญ่โพดมันน่าสิบ่สะดวก
ประมาณนี้เนาะประมาณนี้สีฟ้า
เออประมาณนี้ประมาณนี้ เออประมาณนี้ละ
สดใสน่ารักเลยทีเดียวเชียวอ่ะโอเคนะฮะผมนะ
เออ โอเคเอาเอานี่ไปอันนึง
อ่ะขออนุญาต stop อีกสักหน่อยนะทุกท่านนะ
จำเป็นต้องใช้เนาะ
ใช่ครับเราจะเลือกเฉพาะ
เพราะว่าผมได้สอบถาม
คิดว่าจะใช้ในสิ่งประจำวันของเขานะ
ทาง ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเพิ่นให้เงินมาหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อ่าอ่าอ่าเพิ่นบอกว่า อ่า หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ผมก็เลยว่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อถังน้ำ
จัดแจง อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ซื้อเอ่อ
ครับ อ่าฮะ
พัดลมมันมันถ้าเงินมันเหลือผมขอซื้อของที่จำเป็นต้องใช้
ครับ อ่าอ่า อ่าอ่าเอาให้มันครบไปเลยเนาะในทีเดียวเลยเนาะ
เออ ถ้าเกิดมันเหลือเดี๋ยวผมจะเอาไปเอาเงินสดไปมอบให้แก
อ่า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 ถ้าเหลืออีกนะฮะแต่เราจะเอาให้มันจำเป็นที่สุดเอาให้ครบที่สุดเนาะทุกท่านเนาะ
เออ ใช่ อ่ามันมันเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเอาไปให้แกนะ
เมียนครับผมนะฮะ อ่าอ่าโอเคโอเคนะ
โอเคนะเอฟ ซี
นะฮะ
ไปเดี๋ยวครับ
ถ้วยกับชามอย่างละสองใบนะ
โอเค นะครับผม
เห็นมันเก่าแล้วนะเอาของเพิ่มมาให้ไม้แขวนเสื้อด้วยนี่กำลังเลือกนะ
ไม่ไม่เสื้อ
โอเคเอา
แล้วก็ตะกร้าสบงสบู่
ไม้แขวนเสื้อมันไม่มีเนาะ
หน้าเพิ่นไม่มีหน้าไม้แขวนเสื้อด้วยนะทุกท่านนะ
อ่าโอเคอันนี้คือเป็นเป็น
เอาจำเป็นเลยนะฮะ
เป็นการขอกับ อ่าบอกทางผู้ใหญ่ใจดีไว้แล้ว
ครับผมครับ
ครับครับว่า
ว่าถ้าเกิดมัน
ครับ
มันเงินมันเหลือเราอาจจะซื้อของที่จำเป็นต้องใช้เพราะเราอยู่หน้างานเราจะรู้ว่าเพื่อนขาดอะไร
ครับ ครับผมนะฮะ เราแม่เรารู้เลยว่าเพิ่นขาดอะไรนี่เราหยิบจับให้เลยนะฮะ
โอเคนี่ก็
เออ
อ่า
เป็นไม้แขวนเสื้อ
เป็นเอ็งเป็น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 ตูเสื้อ
นะครับ แปรงถูเสื้อ
เป็นตูเสื้อผ้าเปิดบนในไซส์
อ่าโอเคอ่ะ
นะครับผม โอเค
นี่นะก็จะเป็นของที่จะซื้อไปให้
โอเคครับผมนะฮะนี่เราพยายาม
โอเคนะครับ
เพื่อนนะ
พยายามเอาให้ครอบคลุมทุกอย่างนะฮะ
คือเงินที่ เอฟ ซีมอบให้พันห้าเราก็จะใช้ให้ได้ประโยชน์ที่สุดครับผม
แมนแมนครับผมนะ
คุ้มค่าที่สุดนะครับ เอฟ ซี
อะไรนะพี่ว่าอะไรนะเมื่อกี้นี่แปรงแปรงบอกอ่ะ
แปลงแปลงเออแปลงนะเออ
สีอะไรดีอ่ะ
เอาแปลงอันหนึ่งไป
อ่าสีอ่าแปรงสีเอ้ยแปรงสีว่าสั้นแ
อ่าโอเค
ไปสีฟัน
ปรงถูผ้าเนาะ
ได้มา
แปลงสี
อ่าแล้วก็ตะกร้าตะกร้าผ้าตะเอ้ยตะกร้าสบู่
ตะกร้าสบู่ยังไม่ได้เอา
โอ้ยังเลยตั้งแต่แรกแล้วยังไม่ได้นะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินหาโอ้ของเยอะจริงๆครับของร้านนี้
เยอะนะ
เยอะอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ยแวะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มานี่เลือกได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับในนี่นี่ มีหมดเลยนะฮะ
รองเท้ารองเท้ารองเท้าใส่ใส่ไม่ได้นะ
ใส่ไม่ได้รองเท้านะเออนี่นะมาดูตรงนี้ก่อน
ร้านนี้ของเยอะมากครับ เอฟ ซี
เยอะจริงๆเราก็ตาลายแล้วตอนนี้นะทุกท่าน
ลายตาแล้ว
ลายตา นี่นะตอนนี้เราก็ให้พนักงานเพื่อน พาไปดูเพราะว่าของหลายหลายพี่น้องเอ้ยเราไม่รู้จะเอาอะไร สีฟ้าจะมักสีหยัง
สีนั่นแหละค่ะสีฟ้านั่นแหละค่ะ
สีนี่บ่โอเค
สีม่วงมันอาภัพ
ม่วงแล้วก็เนาะตะกร้าเอาไปใส่ซ้อนเนาะ
จ้า
สักอันหนึ่งนะอันละห้าบาทสิบบาทนะทุกท่านใส่ช้อนใส่
ใส่ช้อนเหรอคะ คือว่าแบบมีฝาปิดค่ะ
แบบใดล่ะ ไป
ข้างหน้าจ้ะ
โอเคจ้ะ
อันนี้ฝุ่นมันจะ
นะฮะ ครับมันมันมันสีฝุ่นตกเนาะอันนี้ตะกร้าสบู่เนาะ
จ้า
ได้แล้วเดี๋ยวเราไปเอา ตะกร้าใส่ช้อนใส่บ่วงนะไหนจ๊ะ
นี่จ้ะ เป็นอันนี้ค่ะ
โอ้แบบนี้บ่โอ้สวยสวยอ่าโอเคครับอ้าวเจ้ามักสีนี้อีกแล้วบ่
จ้า
โอ้เจ้านี่คือมักสีฟ้าเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะ
พัดลมดีกว่าอะไรอ่ะเครื่องเอาเครื่องพัดลมให้เจ้าสมอ
<laughs> อ่านี่นี่นี่ ได้แล้วนี่
ลงก่อนเนาะไปนู่น
ตะกร้าสบู่กับไอ้ตะกร้าใส่สวยซ้ำใส่ซ่อน
อ่าโอเค
อ่าอาจ้าขอบคุณมากครับ
นี่ในเอฟ
ครับผม
ซี
บริการดีอย่างนี้มาได้ทุกวันนะทุกท่านนะครับผมนะฮะ
แล้ว
ขอบคุณหลายๆนะครับผมนะ
เราก็มาซื้ออุปกรณ์
ครับผมนะฮะ
เดี๋ยวเอาถุงใส่
จ้าจ้านะฮะ ร้านสอนณรงค์เจริญทรัพย์สาขาสอง อยู่ตรงข้ามธนาคาร
สาขาหนึ่งอยู่ท่าเล่ค่ะ
สาขาหนึ่งอยู่ทาเล่สาขาสองอยู่
ตรงข้าม
กุสุมานเนาะ
ตรงข้ามไอ้ทอไอ้ทอทอทอ
ค่ะ
อ๋อนะทุกท่าน
ก็เป็นข่าวดีนะเรามาซื้อของให้กับพี่อุทิศของที่จำเป็นต้องใช้
ครับผม ใช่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 
นะครับก็ก็จะเป็นพวก
นี่ฮะ
ตะกร้าแล้วก็พวกถังน้ำใบใหญ่ในเอฟ
ครับ ครับนะฮะ
ซี เนาะ
มีเอาให้ครบเลยนะฮะทุกท่านนะ เอาลืมแล้วชื่อร้านอะไรนะ
สอนรงค์เจริญทรัพย์สาขาสองค่ะ
สอนณรงค์เจริญศักดิ์จ้าขอบคุณนะครับผมครับ
บอกช่องบอกช่องช่องช่อง เอ็กซ์ ซี ยู กับบ่าวบ่าวไทโซ่นะ
อาบาช่องอีกกี้ซียูในโพธิบ่าวไทโซ่ช่างนี้ชาแนลแล้วก็ไอ
ครับ เพิ่น
ช่างพงไอเดียชาแนลเนาะทีมงานของเรา
เพิ่นใจดีเพิ่นก็ลดให้อีก
ครับผมเออผมลดราคาให้อีกแล้วขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ขอให้ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเจริญเจริญนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่าขอบคุณหลายๆครับผม
พอเลย
<laughs> นี่ใช่ใช่ของเราเพิ่นคิดราคาหมดแล้วนี่นะทุกท่านนะเพิ่นเอาไปขึ้นรถให้แล้วนะทุกท่านนะครับผมนะโอเคครับนะฮะ
ร้านนี้ของเยอะ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับผมเอกกี้ซียูและทีมงานสี่สหายขอบพระคุณมากๆที่รับชมครับสวัสดีครับ